วันนี้มาฟังเรื่องเกี่ยวกับประกันกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนหน้านั้นเราได้พูดถึงเรื่องการออมเงิน การใช้ประชาชนกิจนะครับหรือว่าการฝากสหกรณ์นะครับกบขดังนั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับประกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่มี ไม่ได้ขายประกันแล้วก็ไม่มีนายหน้าเขาเรียกนะครับไม่มีใบอนุญาตในการแนะนำนะครับดังนั้นผมก็แค่เอาผลิตภัณฑ์ประกันภัยอันนึงนะครับซึ่งมีหลากหลายมากบางอันอาจจะแตกต่างจากตัวอย่างนี้นะครับผมก็เพียงเอาแค่เอาตัวอย่างหนึ่งนะครับมาทำให้ฟัง มาอธิบายมาเล่าให้ฟังนะครับพร้อมแล้วก็ไป ตัวอย่างนี้นะครับเป็นข้อเสนออันหนึ่งนะครับอย่าบอกไว้ก่อนนะครับประกันมีเยอะนะครับอันนี้เป็นแค่ข้อเสนอหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่าประกันสำหรับเพศหญิงอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับบอกว่าเอ้ยถ้าจ่ายเบี้ยปีละ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับเป็นเวลายี่สิบปีเนี่ยตกประมาณปีเดือนละเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท เมื่อจ่ายครบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับก็คือยี่สิบปีนะครับไปหมดที่อายุห้าสิบนะครับก็จะไม่ต้องส่งแล้วนะครับและก็จะคุ้มครอง ห้าแสน บาทไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสียชีวิตนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ถึงเก้าสิบปีเนี่ยก็จะได้ จ่ายคืนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมาลองคำนวณดูนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับก่อนอื่นนะครับผมก็เอาเงิน ปีละ แปดพัน นะครับไปคำนวณนะครับว่าเราส่งปีละ แปดพัน ไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปีแรกเนี่ยทำผลตอบแทนได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปีแรกส่งเข้าไปผลตอบแทนยังไม่มีนะครับ ยอดสิ้นปีก็จะเป็นเงิน แปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทปีที่สองนะครับส่งเข้าไป แปดพัน นะครับปีแรกมีอยู่ แปดพัน นะครับได้ผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ สามร้อยกว่าบาทรวมกับที่ส่งเข้ามานะครับสิ้นปีกลายเป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ยกมาเป็นปีที่สามนะครับมีกำไร สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับได้เจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วก็รวมกับ เบี้ยประกันใหม่นะครับ แปดพัน ก็เป็น สองหมื่นเจ็ดพัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบยี่สิบปีนะครับจนครบยี่สิบปีเนี่ย ก็กลายเป็นว่า เราส่งไปนะครับเป็นเงินนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่มูลค่านะครับมันจะขึ้นมาประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับซึ่งตรงเนี้ย ก็จะลงทุนต่อไปเรื่อยๆนะครับปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ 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 นะครับขออนุญาตใช้เฉลี่ยว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเงินนำส่งเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเงินนำส่งไม่มีแล้วไปจนถึงอายุเก้าสิบปีนะครับเมื่ออายุถึงเก้าสิบเอ็ดปีเห็นไหมจากสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็หยุดส่งตอนอายุห้าสิบนะครับ หยุดส่งเนี่ยจนถึงอายุเก้าสิบปีจะ มูลค่าของเงินจะกลายเป็นเงินหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับแต่เขาจ่ายให้จริงๆอ่ะก็คือจ่ายให้แค่ ห้าแสน บาทนะครับ ทีนี้ ห้าแสน บาทอยู่ตรงไหนล่ะ ห้าแสน บาทเนี่ยอยู่ราวๆตรงนี้นะครับ มูลค่าเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณอายุ หกสิบหก หกสิบเจ็ด ปีนะครับ หกสิบหก หกสิบเจ็ด ปีนะครับก็คือเงินที่เราส่งเข้าไปนะครับมันจะงอกเงยจนสามารถคุ้มครองประกันเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบหก หกสิบเจ็ด ปี แต่ว่าอายุไขเฉลี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนต่างนะครับที่คนส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตราวๆนี้นะครับดังนั้นบริษัทประกันภัยเขาก็จะมีเพราะว่าเขาคำนวณออกมาแล้วจุดคุ้มทุนเขาจะอยู่ราวๆนี้นะครับ ทีนี้ ผมก็เลยเอา ลองมา เพิ่มเติมนะครับว่า ถ้าสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือเงิน ห้าแสน บาทณตอนทำแล้วแล้วเสียชีวิตนะครับเงิน ห้าแสน บาทนะครับตอนอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะนะครับวันที่เราสัญญาโอเคแหละวันที่เราทำสัญญาคือ ห้าแสน บาทแต่ว่าพอผ่านไปนะครับ คิดว่าเงินเฟ้อทุกๆปี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเงิน ห้าแสน บาทมูลค่าก็จะลดลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ สมมุติว่าเรานะครับ ไปเสียชีวิตตอนอายุ เก้าสิบ นะครับ เงิน ห้าแสน บาทนะครับเปรียบเทียบกับปัจจุบันนะครับจะกลายเป็นเงินแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับทีนี้ผมก็เลยเอากราฟมาพลอตกันนะครับว่า จำไว้นะครับว่า สีเขียวนะครับ สีเขียวคือเงินต้นก็คือเงินที่เราส่งเข้าไปจริงๆนะครับเงินจริงๆเลยนะครับ เงินจริงๆเนี่ยเราจะส่งทีละ แปดพัน กว่าบาทนะครับ แปดพัน เก้าพัน ไปเรื่อยๆไปจนถึงปีที่ ยี่สิบ นะครับหลังจากนั้นเราหยุดส่งนะครับเงินต้นก็จะคงที่นะครับเป็นเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนเงินลงทุนนะครับ เงินลงทุนก็คือกราฟสีน้ำเงินนะครับมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มเพิ่มขึ้นขึ้นนะครับชันๆหน่อยนะครับเพราะมีเงินนำส่งแต่พอถึงอายุห้าสิบปีไม่มีเงินนำส่งแล้วมันจะโตด้วยผลตอบแทนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆถ้าถึงอายุเก้าสิบเนี่ยก็จะกลายเป็นเงินประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับ อ่ะทีนี้เส้นสีแดงบ้างนะครับเส้นสีแดงก็คือเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อเนี่ยตอนที่เราทำสัญญาโอเค ห้าแสน บาทนะครับแต่ผ่านไปทุกๆปีมันจะลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 จนมาถึงปีสุดท้ายที่มันจะเหลือประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ นะ ทีนี้ผมจะสรุปแล้วนะครับ ก็คือ ในช่วงแรกที่เราเริ่มทำประกันเนี่ยนะครับ ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ บริษัทประกันเนี่ยก็คือเงินผลตอบแทนที่เรานำส่งเข้าไปยังน้อยกว่าการรับประกัน ก็จะกลายเป็นว่าเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ประกันขาดทุนนะครับซึ่ง ทีแรกเนี่ยถ้าเราไปคิดเปรียบเทียบกับเงินที่ ห้าแสน บาทนะครับมันจะอยู่ที่จุด A เนี่ยประมาณอายุประมาณ หกสิบเจ็ด ปีเนี่ย ซึ่ง เราอะคิดว่าเงินมันคงที่ ห้าแสน บาทนะครับแต่จริงๆมูลค่าของมันของเงินมันลดลงนะครับดังนั้นจุดที่บริษัทจะได้กำไรจุดคุ้มทุนหรือว่าจุดเหมาะสมเนี่ยก็คือจุด B นะครับอยู่ที่ประมาณอายุ เกือบเกือบเกษียณก็คือหกสิบปีนะครับพูดง่ายคือถ้าใครเสียชีวิตก่อนหกสิบปีเนี่ยบริษัทประกันภัยเนี่ยขาดทุนนะครับแต่ถ้าเกิดเลยหลังจากนี้มาผลตอบแทนที่เงินนำส่งที่เข้าไปเนี่ยมันมีกำไรมากกว่านะครับมากกว่าที่ต้องจ่ายนะครับตรงนี้แหละบริษัทจะเริ่มมีกำไรนะครับแล้วค่าเฉลี่ยคนไทยเสียชีวิตที่อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีดังนั้น บริษัทจะมีกำไรเนี่ย ตรงเนี้ยประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ สี่แสน บาทนะครับ ส่วน สมาชิกลูกค้านะครับที่เสียชีวิตเนี่ยเขาส่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น แต่ได้ประมาณ สามแสน กว่าบาทเขาก็จะได้กำไรเหมือนกันนะครับจะได้กำไรประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ สรุปก็คือบริษัทประกันภัยเนี่ยจะมีกำไรมากกว่านะครับมากกว่าพูดง่ายคือเขาเอาเงินเราไปลงทุนแล้วเขาก็ได้กำไรมากกว่าเรานะครับแต่เงินเป็นของเรา แต่เราจะมีความเสี่ยงแค่ว่าถ้าเราเสียชีวิตก่อนหกสิบนะครับบริษัทจะขาดทุนนะครับตอนนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาเสียชีวิตช่วงนี้นะครับ ช่วงอายุประมาณเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบเจ็ดปีดังนั้นบริษัทเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่บริษัทเนี่ยก็จะ มีกำไรนะครับมากกว่านะครับตรงนี้ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ก่อนจากกันนะครับคลิปเนี่ยผมก็อยากจะบอกนะครับว่า มันเป็นคอนเซปต์นะครับที่ผมจะเล่าให้ท่านฟังก็คืออาจจะ ลองเอาไปวางแผนดูนะครับว่าควรจะยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะครับว่า ถ้าเราเลือกได้นะครับระหว่าง ฌาปนกิจสหกรณ์ก่อนนะครับสหกรณ์ แล้วก็ฌาปนกิจนะครับ แล้วก็ประกัน โอเค ซึ่งตรงเนี้ยมันมี วัตถุประสงค์ต่างกันนะครับก็คือสหกรณ์เนี่ยกู้ได้นะครับฌาปนกิจเนี่ยเอาไว้เสียชีวิตจริงๆส่วนประกันเนี่ยก็คือความเสี่ยงนะครับ ดังนั้นในช่วงแรกเนี่ย คือสหกรณ์อ่ะเราควรจะเป็นสมาชิกแล้วก็ส่งยาวอยู่แล้วนะครับเป็นการออมเงิน แต่ในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะ เน้นเรื่องประกันไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่เราได้กำไรนะครับ แต่พอถึงอายุสักสี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้าปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ สมัครฌาปนกิจถ้าเกินเนี่ยบางที่จำกัดนะครับว่าอายุไม่เกินสี่สิบห้าปีเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เราเริ่มมา ใช้ฌาปนกิจนะครับฌาปนกิจดังนั้นก็อยากจะบอกนะครับในช่วงแรกเราอาจจะเน้นประกันนะครับและพอเงินเดือนมากขึ้นฐานเงินเดือนมากขึ้น ไม่เกินสี่สิบห้าปีเนี่ยเราก็เริ่มใช้ฌาปนกิจช่วยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นแค่คอนเซปต์ที่มาเล่าให้ฟังนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับ ถ้าเราเงินเยอะเนี่ยมีเงินเยอะมีรายได้เสริมหลายๆช่องทางเราอาจจะซื้อได้หมดเลยนะครับ จะซื้อนู่นซื้อนี่เครื่องมือทางการเงินใช้ได้หลากหลายนะครับ แต่สำหรับคนที่ มีรายได้ทางเดียว หรือว่าสถานการณ์เงินความมั่นคงทางการเงินยังไม่เยอะนะครับ อาจจะเลือกได้แค่อย่างเดียว ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็จะเน้นสหกรณ์นะครับ อย่างผมเองก็จะช่วยก็ใช้สหกรณ์นะครับ ตอนนี้อายุ สี่สิบสอง ปีก็ยังไม่สมัครฌาปนกิจ ก็คิดว่าถ้าจะสมัครเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะครับ สอง ผมก็ยังไม่ได้ทำประกันภัยนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าจะทำเนี่ยก็น่าจะต้องเริ่มทำแล้วนะครับ เพื่อลดหย่อนภาษีด้วย เพื่อเป็นหลักประกันด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในช่วงแรกที่รับราชการเงินเดือนอาจจะน้อยเราอาจจะต้องวางแผนนะครับ ผมก็บอกว่าเอ้ยลองดูนะว่าเฮ้ยสหกรณ์บ้าง หรือว่าทำประกันนะครับ ส่วนฌาปนกิจเนี่ยก็จะไปเริ่มทำที่ปลายๆนะครับ ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทาง ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ให้ไปนะครับ การนำเสนอเนี่ยเพื่อนๆจะฟังแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยเหมาะกับแบบไหนนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งให้กับคนที่ท่าน อยากจะนำเสนอนะครับ คนที่ท่านรักขอบคุณมากครับ